โอ้ยถังแป้งผมนะ
หลวงมึง
โอ้โหพูดจาไม่พอตัดหนึ่งคะแนน หักสิบคะแนน
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้ครับใครใส่อ่าครับได้ โอเคครับนี่นี่นี่อ่าแบงค์พันเอ้ใครครับชื่ออะไรครับ
ไอจะเกครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
อีกใบ
ได้ปะ
เอา
ได้ได้
ได้ไหมนะ
ผมจะลงร้อยลงขันเนี่ยเอา
ไม่ว่ากันนะอีกใบน่ะ
อ่าอีกใบอีกใบเขาไม่ว่าอ่ะ
เอาร้อยลงขันอ่าอ่าใส่ใส่
โอเค
เอาเอาไม่ม่วงผมสีอ้าวเขาไม่
ใบใบ
เอา
ม่วงผมสีเขียวอ่ะอ้าว
อ่าไม่ว่านะ
โอ้เปียกหมดเลยโอ้โหเปียกแล้วเปียกอีก
อย่านะน่ะดู
เอาตกลงยังไงครับเนี่ย
อ้าวอ้าว
ตกลงกี่ใบ
อ่าเนี่ยเนี่ย
กี่ใบ
อ่ะคนละสองใบ
เอาได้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 
อุ้ย
จัดไปที่
ยายแจ๋วใจถึงเนี่ย
โอ้จัดไปเลย
อ่ะสามใบเลยอ่ะสามใบอ่ะ
เอา
เอา
เอาครับเอา
อ่ะ
สามใบสามใบ
เอาจัดไปอ่าผมอ่านี่อ่านี่อ่าเอานี่ชูชูกล้องให้หน่อยอ้าวชูกล้อง
ครับ
อ่านี่ อันนี้ครับ
นี่
ดูนะดูนะ
ชนกันชนกันโอ้ย
อันนี้ครับ เอาบอกอะ
เป็นไง
ทำ
อ้าว
ทำบุญ
ลุง
อ่านี่อ่าอ่าใส่ใส่ไป
เขียวเขียว เขียวตลอด
ใส่ไปอ่าใส่ไป
อันนี้อันนี้ไม่เขียว
อ่าโอเคโอเคครับผมขอบคุณมากโอ้ยปรบมือเขาหน่อยไปครับปรบมือหน่อยโอ้
จะจะถึงทิ้งได้
ไปไป
ไปแล้วอันนั้นสองสาม
เอาสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาให้เป็นเจ้าคนนายคนนะครับ
โอ้นี่มาเป็นครอบครัวนะฮะอันนี้มาเป็นครอบครัว
เอาหนูอย่าเรียนเก่งไม่ต้องหาเรียน
นี่มาเป็นครอบครัว
ให้เรียนจบมากๆจะได้เป็นเจ้าคนนายคนจ้า
โอ้นี่มาทีมครอบครัวครับ อ่านี่ก็ทีมครอบครัววู้ อ่านี่ใครครับเนี่ยโอ้นี่นี่นี่หันแงนหน้าให้กล้องหน่อยโอ้แจ๋วแจ๋วสวยสวยโอ้ อะ โอ้ยไม่ใช่ดีเจเป็นตากล้อง <laughs> เข้าใจผิดเปล่า อ้าวอ้าววันนี้สวยสวยครับสวยงาม
อ่าร่ำรวยมั่งมีสีสุขจ้า
เอารวยรวยรวย อ้าว
ขอให้รวยเล่น
อันนี้ครับ อ่านี่
ขอให้รวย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 
โอเคครับผมโอ้ขอบคุณมากเฮงเฮงรวยรวย ไปต่อไป นี่คนเยอะ
ไหนอาบยัง
อืม
อาบยัง
อันนี้พี่แจ๋วครับ นี่พี่แม้ อ่าโอเค เอานี่เมียผมเองเมียผมเองอันนี้เมียผมเอง อันนี้ให้หนักๆหน่อยครับเมียผมเอง
โอ้ยสาวใหญ่วะ
โอ้ยนี่นี่เมียผมเอง โอ้
รุ่งเรืองอะไรสุขภาพรักษาเทวดาคุ้มครองนะจ๊ะเอ้
อ่าได้ครับ
ยรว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 ยจ้า
โอ้ อ่า
รวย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 
อ่า
รวย
อ๋อโอเคอ่านี่เอาแจ๋วเลยนี่นี่อ่า <coughs> เออ เออแจ๋ว อ่า นี่พี่แนะพี่แจ๋ว นี่หันหน้าให้กล้องหน่อยหนู ชูสองนิ้วให้พี่หน่อยลูก เออสวยครับสวย อ่านี่เอครับ อันนี้เออันนี้เอโอ้แจ๋วแจ๋ว อันนี้พี่นก อันนี้เออันนี้เอ